สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับแม่ทิน แม่ทินครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ แกบอกว่าแกถูกเลข 44 อาจจะเป็นเลขที่แปลกหน่อย แต่ก็มันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้ วันนี้ครับผมได้คุยกับแม่ทิน ครั้งแรกครับ เนื่องจากแกก็เป็นบุคคลที่ว่าได้ตุ้มกับผมไปหลายเดือนแล้วครับ งวดนี้แม่ทินอยากเล่าความฝันให้กับทุกคนได้ฟัง แกฝันว่าผีเด็ก2 ขวบบอกเลข เม็ดเดียวหางเดียวครับ คือเลข3 ตัว งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ เสียดายผีเด็กเนี่ยบอกเลข 44 แกซื้อแค่ 44 ครับ งวดนี้ ผีเด็กบอกเลข3 ตัวนะครับ ไม่ใช่แค่เลข2 ตัว ลองดูครับ 16 พฤศจิกายน 67 ความฝันมันก็เป็นเพียงแค่ความฝัน อาจจะเป็นแนวทางให้เราตัดสินใจในการซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ครับ ถามว่าเลขจะมาไหม คือผมก็ไม่เคยรู้จักแม่แกมาก่อน แล้วแกก็บอกว่างวดที่ผ่านมาแกก็ถูกเลข 44 งวดนี้แกก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟัง แต่แม่ทินครับ แกสั่งตุ้มกับผมไปเนี่ย 3 รอบแล้วครับ และก็ล่าสุดแกก็ทักมาเล่าความฝัน แล้วแกก็สั่งไปอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่ 4 วันนี้แกขอเล่าความฝันให้ฟังว่าผีเด็กมาบอกเลขแก แกไม่ได้เล่าอะไรมากเลยครับ แกบอกว่าผีเด็กเนี่ยมาบอกเลขแม่คือเลข 967 แกก็พูดแบบนี้ครับ พูดแบบนี้เลยครับ 967 แล้วแกก็บอกว่า แกพูดภาษาไทยเนาะ แกพูดไทยนะครับ แม่ก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมาไหม ก็ลองดูด้วยกบหน้า งวดก่อนเขาบอก 44 มันออก 044 งวดนี้เขาบอก 967 967 967 หรือว่ามันจะเลขเบิ้ลไหมครับ 667 997 ไหม อันนี้ผมก็คิดนะ เพราะว่าเผื่องวดเมื่อกี้มันยังเบิ้ลเลยครับ แล้วงวดนี้ผีบอก 967 หรือจะเป็น 997 หรือ 667 หรือเปล่า แม่ทินแกซื้อไหม แกก็ซื้อครับ แกก็ซื้ออยู่แต่แกซื้อน้อย ไอ้ที่ว่า 967 นี่คือแกซื้อเยอะ ก็ลองดูนะครับ เผื่อมันจะมาเบิ้ลอีก อาจจะเป็นใช่ไหม ผีบอก 967 มันอาจจะเป็น 667 หรือ 997 ก็ได้ ลองดูครับ แกก็เลยว่าแกจะไปซื้อเล็กๆน้อยๆไว้ แต่ว่าผีบอกตัวเดียวไม่เดียวก็คือ 967 นี่คือแม่ทินแกบอก ส่วนที่ว่าใครจะไปซื้อเลขอื่นก็ไม่ว่ากันครับ แต่ว่าแม่ทีน่ะแกบอกนะแกบอกว่าแกชอบดูเลขแล้วแกก็ชอบพิจารณาเลขเหมือนกัน ผีบอก967หรือมันจะเป็น067ลูก067ไหมครับนะ อันนี้คือเป็นคำพูดของแม่ทินนะ เอาง่ายๆครับ ผีเด็ก2ขวบบอกเลขแม่ทินคือ967แม่ทินแกจะไปซื้อเผื่อคือ997 667แล้วก็067นี่ถ้าเราชอบหรือถ้าเราคิด เหมือนกับแม่แกก็ลองดูครับแต่ถ้าคิดต่างก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะอันนี้คือเป็นคำพูดแล้วก็ความคิดของแม่ทิน แกไม่ได้เล่าความฝันให้ผมฟัง มาตลอดครับแกเพิ่งเล่าให้ฟัง แล้วแกก็สั่งรอบนี้กับผมไป3รอบรอบที่3แล้ว ก็รอบหนึ่งก็เยอะพอสมควรครับ แล้วก็ต้องวันนี้ ผมพูดความฝันให้ฟังอย่าง ผมยังไม่ได้พูดความฝันเลยผมขออนุญาตเล่าความฝันให้ฟังเพราะว่าแกก็ไม่ได้เล่าความฝันให้ผมฟังนะแกบอกว่าลูก แม่ฝันว่าผีเด็กน้อย2ขวบบอกเลขแม่นะงวดที่แล้ว44งวดนี้เขามาบอกแม่967แกก็พูดแบบนี้ครับ พูดแบบนี้เลย แต่ถ้าให้ผมพูดสั้นผมก็พูดสั้นได้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เวลา มันก็ไม่ได้ ตามสเต็ป <laughs> ประมาณนั้นนะครับเนาะคือแกก็พูดแบบนี้ครับ ผมก็ได้ถามต่อว่า ไอ้ที่ความฝันที่ว่าผีเด็กน้อย มาเข้าฝันนี่คือฝันวันไหนครับแกก็บอกว่าฝันไม่กี่วันนี่ที่ผ่านมานี่แหละ ฝันอยู่ที่ไหนครับ ไม่รู้ในความฝันจำไม่ได้ว่าเป็นที่ไหน เป็นบ้านหรือเป็นวัดหรือเป็นโรงเรียนหรือเป็นโรงแรมแกว่ามันเป็นบ้านแต่ว่าบ้านไม่รู้ว่าเป็นบ้านใคร ในช่วงเวลาในความฝันกี่โมงครับ ถ้าพูดถึงก็เวลาประมาณสัก 4-5 ทุ่มเพราะว่าจำได้ว่าเวลานอนก็คือเป็นเวลาประมาณนั้น ผมก็ถาม ต้องถามให้เจาะจงครับว่าความฝันวันไหนเวลาไหนก็นั่นคือผมจะถามเรียบเรียงให้ได้ ครบทุกอย่างครับรายละเอียด แกก็เล่าให้ผมฟังแค่นี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับแกก็เล่าให้ผมฟังสั้นๆผมก็จะพาทุกคนแบบ ลงเลงลงเลงลงเลงเพื่อไปเรื่อยๆ ก็มีครับมีหลายๆคนฟังจนจบเหมือนกันมันจักนั่งฟังกบหน้าบอกอย่างเนาะเป็นเรื่อยเปื่อย ผมก็ ทุกคนฟังผมก็เล่าได้ครับผมก็จะสรรหานู่นนี่นั่นครับมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็ไม่ว่ากันครับ ก็ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีครับมันหมานที่ว่า รับชมรับฟังที่ว่าผมพูดขอให้ทุกคนแบบมีโชค ถูกเลขทุกงวดครับถึงจะไม่เยอะแต่ก็อย่าให้ขาดทุนนะครับเนาะเอาเป็นซื้อว่าซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าครับ อย่างน้อยก็ ซื้อใบหนึ่งอาจจะได้โชคกลับมา6 ล้านก็ได้ นะครับผมก็อยากให้ทุกคนถูกเลขครับผม แล้วก็ผมก็ขอถูกที่หลังก็พอนะครับให้ทุกคนถูกก่อนผมถูกที่หลังนะครับ เม่ทิน ผีเด็กน้อยบอกเลข 967 เม่ทิน แกบอกว่าแกก็จะไปซื้อเลข 997 667 แล้วก็ 067 ครับนี่คือเลขของเม่ทินที่ว่าแกบอกงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทาง เราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหน ไม่สามารถบอกได้ครับว่าต้องซื้อตัวนี้เด้อมันออกแท้ ต้องเอาตัวนี้เด้อมันออกแท้ๆคือเราไม่รู้ครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับความฝัน เราก็ลองจดไว้ครับ ลองไว้เปรียบเทียบ ทุกสิ่งทุกอย่างครับผมก็ภาวนาให้มันออกตรงๆครับ อย่างน้อยก็อย่าให้มันข้ามงวดไปหลายงวดครับให้มันถ้าไม่งวดนี้ก็งวดหน้าออกซะนะครับเพื่อทุกคนจะได้ตามสักงวดหนึ่งคือแม่แกบอกว่าแกก็ไม่ได้ถูกเลขตลอดละครับเม่ทินไม่ได้ถูกเลขตลอดนานๆจะถูกครั้งแต่งวดที่ผ่านมาครับแกบอกว่าแกเสียดายมากเลยนะไอ้44ทั้งที่ว่าผีมาบอก44แล้วทำไมเราไม่ใส่044วะแกก็ยังคิดน้อยใจตัวเองอยู่ครับเห็นไหมครับงวดนี้ครับผีมาบอก967แกก็เลยจะไปซื้อ067ไว้บ้างเอา0ไว้ตัวหนึ่งแค่นั้นนะครับเผื่อมันจะมา0แต่ว่า0เนี่ยมันไม่ค่อยมานานมากนะครับเนาะตั้งแต่606นะครับแต่ส่วนใหญ่ครับมันจะเป็นเลขแปลกๆใช่ไหม665มันก็ยังเป็นเลขเบิ้ลเลย606มันก็ยังเป็นเลขหามเลยครับแล้วก็044มันก็ยังเป็นเลขเบิ้ลเลยงวดนี้997 667แน่นอนครับนี่คือเป็นเลขผีบอก <laughs> ผีที่น้อยบอกก็มันกับโบโหนี่แหละครับว่ามันจะมาตัวไหนอันนั้นก็ออกอันนี้ก็จะออกอยู่นะครับเนาะเอาเป็นว่าขอให้ทุกครับโชคดีกันหมานทักมาสอบถามติดต่อผมได้นะครับเนาะเรื่องตุ้มขอให้ทุกคนครับโชคดีซื้อลอตเตอรี่ถูกทุกคนครับผม